ข้อมูลทั่วไปโรงเรียนโพธิ์ทองพิทยาคม ข้อมูลบุคลากร ผู้บริหารสถานศึกษา สอง คน ข้าราชการครู สิบเก้า คน วิทยากรพิเศษ สี่ คน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน พนักงานตามภารกิจ หนึ่ง คน และนักการภารโรง สอง คน ฝ่ายบริหารประกอบด้วย นายสฤษดิ์ สัตนันท์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายฤทธิศักดิ์ สุวรรณไตร รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายรังสรรค์ พรสิงห์ ครูชำนาญการพิเศษ ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน นายเทียมศักดิ์ ศรีวัง ครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มงานแผนและงบประมาณ นางอนงคำดอกไม้ ครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ นางอโนไทย เชื้อเพราะ ครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นางบุญส่ง ดีดวงแก้ว ครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป และนายปกครองคำดอกไม้ ครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้างานกิจการนักเรียน กิจกรรมเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสฤษดิ์ สัตนันท์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายฤทธิศักดิ์ สุวรรณไตร รองผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครู บุคลากร และนักเรียน ได้เป็นตัวแทนระดับจังหวัด เข้าร่วมการแข่งขันงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่น ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ ยี่สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการเข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการต่างๆ กล้าแสดงออกและความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สรุปผลการแข่งขันได้ดังนี้ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการประดิษฐ์จากเศษวัสดุเหลือใช้ ระดับม.ต้น ผู้ฝึกสอน ครูปกครองคำดอกไม้ และครูวิษณุกรกัญญารัตน์ รางวัลเหรียญทอง การประกวดประดิษฐ์ร้อยมาลัย ระดับม.ปลาย ผู้ฝึกสอน ครูบุญส่งดีดวงแก้ว รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับม.ต้น ผู้ฝึกสอน ครูเผชิญสร้อยศิลา และครูธนเดชภูหินกอง รางวัลเหรียญทองแดง ทักษะคอมพิวเตอร์ ระดับม.ต้น ผู้ฝึกสอน ครูอวิรุธพันธชัย วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนจัดพิธีถวายพระพรชัยมงคล หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และร่วมถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายสฤษดิ์ สัตนันท์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายฤทธิศักดิ์ สุวรรณไตร รองผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครู บุคลากร และนักเรียนร่วมในพิธี ทั้งนี้เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ วันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนจัดโครงการทัศนศึกษา แหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน ณ จังหวัดจันทบุรี เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ตระหนักถึงความสำคัญของแหล่งเรียนรู้ มีความกระตือรือร้นต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และนำความรู้จากแหล่งเรียนรู้มาประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ และแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน วันที่ หนึ่งถึงสี่ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสฤษดิ์ สัตนันท์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายฤทธิศักดิ์ สุวรรณไตร รองผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครู บุคลากร และนักเรียน จัดการแข่งขันกีฬาระหว่างห้องเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา เพื่อพัฒนาทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม จิตใจของนักเรียน และสร้างความสามัคคี มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย วันที่ สิบสอง เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนจัดพิธีถวายพระพรชัยมงคล หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และร่วมถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายสฤษดิ์ สัตนันท์ ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครู บุคลากร และนักเรียน ร่วมในพิธี ทั้งนี้เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ